ตีตีคีบไประวังนะฮะ เดี๋ยวสักพักจะมีมังกรไฟมานะมึงนั่นไงครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม rik ครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับเรียกว่า HoN นั่นเองนะครับผมและนี่คือ HON Random Series นั่นเองนะก็เป็นซีรีส์ที่ผมนะครับจะสุ่มกดเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมโหตอนนี้ on กัน ห้าสิบสาม คนนะฮะไม่มากไม่น้อยนะครับเริ่มจะมาเล่นกันละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสี่โมงนะครับผมสี่โมงเย็นนะไม่ใช่สี่โมงเช้านะผมก็เพิ่งจะเลิกเรียนกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะก็น่าจะใช่แหละนะโอเคครับผมเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะฮะเอาที่ใครดีวะโอ้วันนี้เรียกได้ว่าตัวเลือกเราไม่ค่อยเยอะนะฮะ อืม ก็เอานี่เลยละกันฮะ อะไรเนี่ย Indie Baby Duck นะฮะ เออทำไมต้อง Indie Baby Duck วะ มันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห กดไวกิฟเลยนะครับผม โอ้โห ก็ใครที่เข้ามาครับ ยังไม่ได้กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับผม แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี้เลยนะฮะ วันนี้เราเข้ามาดูคุณ Indie Baby Duck นะฮะ โอ้โห ชื่อ Indie จริง เป็น baby ที่อินดี้แล้วแม่งก็มีเป็ดด้วยนะครับผมโห มันมันเกี่ยวกันไหมนะสักอย่างนะฮะ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นโหมดสามทางนะเล่นเป็น Swiftblade ครับ โอ้โห เกมผ่านไปแล้ว ยี่สิบแปด นาทีด้วยกันนะครับของนี่ก็เรียกได้ว่าเริ่ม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 เอาแล้วอ่ะ เออ มีรูเคปเปอร์นะฮะ แล้วก็จะมีอ่าเคนจูโร่ด้วยนะครับผมก็ฮีโร่นะครับของทั้งสองฝ่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทีมนู้นเพิ่งตายไปก็คือไพโรแมนเซอร์นะ ที่บอกไม่ใช่เลยเหรอฮะไอคอนมันดูยากนะครับผมเพราะว่ามันตายเนาะนะครับผมมันขาวดำนะอย่างงานศพไอ้เหี้ยนะครับผมโอเคก็ดูจากฮีโร่แล้วเนี่ย มันระยำพอๆกันเลยอะจริงๆนะเออแม่งมัน carry หมดเลยอะฮะเออแต่ก็นั่นแหละครับก็ต้องดูกันแหละฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ถ้าวัดจากสกอร์ตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าทีมเราดูดีกว่าเยอะเลยนะฮะโอ้โหห่างกันถึงยี่สิบตัวด้วยกันนะครับโอ้โหนะฮะ Swiftblade ของเรานะครับตั้งใจฟาร์มเพื่อพ่อแม่นะฮะพี่แกไม่ได้ออกของอะไรไว้ด้วยนะฮะก็น่าจะออกมาเป็น มันออกมาเป็นอย่างนี้จะออกอะไรวะขี้เหรอวะน่าจะใช่นะขี้ขี้เออน่าจะใช่อยู่นะฮะ ก็ถ้าออกคลิปมาเนี่ยโหถ้าได้ตีนี่ก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะแต่ถ้าไม่ได้ตีเนี่ยแหละฮะสนุกเลยนะฮะเออ เอาแล้วก็ต้องดูแหละครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเออไปสับสับ เป็นเป็นภาพที่ carry เห็นด้วยกันนี่แบบแบบอิ่มแทนนะฮะแบบ Rune Keeper สับขี้สับขี้โอ้โหคีบตายอย่างเงี้ยเออมันรู้สึกดีอ่ะนะฮะเป็นอะไรที่ต้นเกมเราไม่เคยเจอฮะแบบนี้มันมันจะเจอกันแค่ตอน late game นี่แหละนะฮะเออโอเคครับผมตอนนี้เอาเลยครับผมเพเปิลฮะคาตาด้านของมูนควีนไปได้ผมอดีเดลีนเลือดลดฮะจะตายหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหไม่น่าตายนะฮะแต่ก็ปางตายนั่นแหละฮะ เอาเลยครับผม Swiftblade เหมือนจะงอนเพื่อนเปล่าเฮ้ยเฮ้ยแดมปี้ครับแดมปี้แดมปี้ว่าไงแดมปี้บอกไอ้แดมปี้ว่าไงว่าอุ้ยเออโชว์ตีตีอันติเอ้ยเขาวอกว่าเอาแล้วครับผมมีดัสครับผมเรียบร้อยเสียแบบนี้มึงตีสักทีก่อนไหมรอปั่นรอปั่นสวยงามครับแดมไม่น่ารอดแล้วฮะแบบนี้โอ้ยเออใครฮะ เออเออดินเออทรายนะฮะไม่ใช่แล้วนะแบบนี้โอ้โหด้วยความลนของเขานะครับแดมนะผมเขาคิดว่ามันจะเออปั่นได้นะฮะมันไม่ใช่เพื่อนเออมือโดนไม้ด้วยนะฮะไม่รู้เสียงเข้าเปล่าเนี่ยครับผมโอเคออกมาเป็นครินะครับอ่ามันชื่ออะไรลิปชาดปะลิปชาดนะฮะโอเคลิปทายหรือเปล่านะไม่ใช่เนาะเอาละแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทีมเราตายไปถึงสามคนด้วยกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเขาก็ดันบ้านสิฮะง่ายๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมและที่แน่ๆตอนนี้สวิตเบดแล้วกรอบทองด้วยเออเออไม่ใช่กรอบทองกรอบม่วงไอสัตว์โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยฮะ เอาครับผมตอนนี้ก็เอ่อชื่ออะไรนะกินเน็กนะผมกับสวิตเบดเอาเลยครับโอ้ทีมเขาเอาจริงเอาจริงไม่เคยกลัวด้วยโอ้แม่งวิ่งมาในบ้านเลยนะฮะอะไรมันจะขนาดนั้นครับผมเฮ้ยผมผมผมเข้าเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น carry หมดนะครับผมนี่แหละคือคือความคือเขาเรียกอะไรความความเสียเปรียบนะฮะนั่นแหละฮะโอ้ยพี่แกไพโลลนนะฮะ skill อะไรไม่รู้เมื่อกี้นะครับผมแล้วตอนนี้ผมมูนควีน ulti เรียกได้ว่าแรงนะผมแต่ที่แน่ๆบาแลบมึงเสียไปแล้วหนึ่งทางแน่นอนนะกูพูดเร็วไปไหมเออนั่นแหละฮะช่วงนี้เรียกได้ว่าการพากย์เนี่ยเริ่มจะอัปรีเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็บางคนอาจจะชอบนะแต่แต่ตัวผมชอบนะเว้ยเฮ้ยมันมันดีเว้ยเออคือตอนอยู่หอนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะมันดังมากนะครับผมเรียกได้ว่าคนอยู่หน้าบ้านก็ได้ยินนะฮะเออสวยงามครับ อันนี้นาลี่นะฮะก็ตอนนี้สกอร์หูห่างกันเยอะนะแต่ว่าเรื่องป้อมเนี่ยผมว่าทีมเขานำไปแล้วล่ะนะฮะนำไปเพราะว่าโอ้โหป้อมกลางนี่ป้อมสองยังอยู่เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวจริงเหรอนั่นโอ้ยตัวจริงนะฮะแล้วทำไมเลือดน้อยอย่างนั้นวิ่งเฮ้ยเฮ้ยมึงซวยแล้ววิ่งมาแบบเนี้ยเอานะมึงไม่รู้เหรอฮะว่า creep เนี่ยมันอ้าวเขามี walk เขามี walk ฮะอืมแต่เราไม่มี dust ด้วยนะครับผมแต่ว่าเอาละฮะวิ่งดักทางกันหน่อยนะครับผมดูซิว่าอุ้ยพี่แกซื้อ dust เอาปั๊บปั๊บซื้อตรงนี้เลยฮะตอนนี้ก็ผมเพเบิลอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เพเบิลโดน ulti แน่ๆวับชึบชับปึ๊บปั๊บรับโชคเรียบร้อยไม่น่ารอดนะฮะเอาแล้วครับผมทีมนู้นนะฮะตายกันรัวๆนะครับผมก็สกอร์นำนะฮะเอาให้ป้อมมันนำด้วยนะฮะขอร้องได้โปรดนะฮะตีไอทิ้งเมื่อกี้น่าจะใช่นะครับผมเดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บนึงนะอืม โอเคไปดันป้อมกันดีกว่านะฮะไม่น่าจะได้แหละฮะต่อให้เพเบิลก็เปิดเกิดทันนะครับผมเพราะว่าป้อมสองยังไม่แตกเลยนะฮะก็ต้องตีกันพักหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าตีแรงนะสวิเบตเอาเลยครับผมโดนซูม <laughs> ซูมแล้วปั่น damage มันยังมีนะเพื่อนเอ้ยมันต้องปั่นแล้วซูมดิเออปั่นแล้วซูมโดนนี่ไม่ได้ damage นะแต่นี่มึงเข้าซูมมาแล้วมึงยังจะเสือกปั่นอีกเหรออ๋อก็แบบว่ากลัวใครมัน blink ต่อมางี้ไงเออแบบ safety first อ้าวอ้าวบัตรบัตรไม่ใช่แล้วบัตรบัตรวิ่งไปทำไมฮะโอ้แทนที่จะมีแววขึ้นบ้านนะกลายเป็นว่าไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้ อืม ก็ฮีโร่นะฮะจะว่าไปเนี่ยมันระยำพอๆกันก็จริงนะแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทีมนู้นนะมีตัวเปิดหลายตัวเลยนะฮะมีทั้งแดมเนี่ยผมมีทั้ง อ่าเพปนะครับมีทั้งอ่าไพโรแมนเซอร์นะฮะแล้วดูทีมเราแม่งออกโคเด็กกันสองคนด้วยนะฮะทีมนู้นไม่ออกนะครับผมทีมนู้นเนี่ยเล่นสายตีนะฮะโคเด็กถ้าไม่ได้ฉีดมันก็เท่านั้นอ่ะ ต่อยได้ฉีดผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะมันมันไม่ใช่ต้นเกมแล้วอ่ะมันทำเกมอะไรกันลำบากแล้วฮะแต่ถ้ามันได้ก็ดีอ่ะใช่ไหมเพราะว่าแข่งก็ไม่ออกชังเฮดนะทีมนู้นไม่มีใครออกชังเฮดเลยนะฮะโอ้ยบายแล้วครับเรียบร้อยตายสองนี่ไงโคเด็กครับผมโหมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละสุดยอดนะครับผมมีการ one shot ฮะแดมเปียตายครับผมทีมนู้นตายไปถึงสามคนด้วยกันนะฮะสวิเบตมาดัน creep หน่อยเออรู้หน้าที่นะครับ creep มาเวลสี่สุดยอดนะฮะเอาแล้วนั่นไงนะครับผมโหไพโลกูเกนโจโร่ไหวเฮียแม่งตีโคตรเร็วนะฮะแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะไพโลน่าจะออกเป็น Moonstone นะผมเป็นชิ้นต่อไปนะฮะ ตีตี creep ไประวังนะฮะเดี๋ยวสักพักจะมีมังกรไฟมานะมึงนั่นไงครับผมโอ้ยเรียบร้อยฮะอุ้ยไม่น่าตายอุ้ยอุ้ยโอ้ยตายว่ะเย็ดแม่เยี่ยแรงมากเลยฮะพี่แกแบบยืนซอยยิกเลยนะผมพอผมพูดเท่านั้นแหละฮะแม่งมาเลยนะฮะโอ้โหวาจาสิทธิ์จริงเอาแล้วไงมึงฆ่าเพื่อนกูอู้โคเด็กไม่ตายนะโอ้โหเสียดายครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาดเห็นเว้ยบาดเห็นบาดเห็นไปแล้วครับไปแล้วครับผมจุดนี้บอกเลยว่าถ้าไม่ได้นี่ไม่นอนละฮะทางด้านของนะครับกินเด็กโอ้ยรีเจนเหรอมึงดวงมึงยังดวงมึงแบบดวงมึงไม่ดีอ่ะนะฮะเขาเรียกว่าชะตามันถึงฆาตนะครับยังไงก็ตายเนี่ยผมเอาแล้วฮะบาแลกกลางเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ป้อมตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะอ่าก็อาจจะไปเอาป้อมล่างต่อนะฮะผมมาไม่ทันหรอกมั้งนะครับผมเพราะว่าทีมเราที่อยู่กันตรงนั้นก็มีน้อยด้วยนะฮะ เอาละครับเฮ้ยมันรู้ป่ะเนี่ยเฮ้ยมันเดินเหมือนมันรู้เลยว่ะโอ้ยมันมีอายว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วระวังนะผมตอนนี้ครับผมเพเบิลฮะบิงมา stun นะยกไปเรียบร้อยนะผมกด Blade Mail มาถามว่ากลัวไหมไม่กลัวเพราะกูก็มีนะฮะเอาดิเดี๋ยวบัตรบัตรบัตรออกป่ะบัตรก็ออกนะแม่งออกกันทั้งคู่เลยนะผมโดนซูมโดนยกโอ้ยหัวแตกไปฮะ แม่แต่ทีมเราก็ได้ kill มาอยู่นะครับทางด้านของอะดรีนาลีนนะฮะแต่เขามีอายนะโอ้บิงมาแล้วก็ยังไปไปไปตีเขาทีนึงนะผมว่าเพเบิลน่าจะบิงตามแน่นอนเพเบิลบิงมา stun ไม่โดนโอ้ย stun โดนว่ะเอาแต่โดนใบฮะทำไงได้ว่าไล่ตบไล่ทุบนะผมเอายกไปตายครับผมเอาละตอนนี้ทีมเราตายไปถึงสามคนนะฮะอ้าวตายสองตายสองฮะเพราะว่าสวิตเบดเกิดพอดีนะฮะเอาแล้วฮะก็น่าจะมีช็อตขึ้นบ้านนะฮะ มาแล้วไงอ้าวเขาบิงเข้าไปแล้วฮะเพเบิลนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความห้าวนะครับผมตอนนี้ฮะห้าวเกินก็ไม่ดีนี่ไงโคเด็กฮะแผงฤทธิ์นะครับผมทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวสวิตเบดกูออกมั่งเลยสัตว์เออบอกแม่มึงออกกันจริงเลยสองคนเนี่ยแหมแต่เขามีของตีอยู่นะทางด้านของบาร์ฮันเตอร์นะฮะแม่เป็นสามสี นะครับผมตอนนี้เราก็ออกวอร์ดนะฮะมาวอร์ดหน้าบ้านกันสักหน่อยนะครับผมเพื่อความดูดีนะฮะเพื่อความที่เราจะได้ เออเราจะดูใครว่าอ๋อดูเกานะฮะใช่ใช่เผื่อเกามาปักวอร์ดไอ้นั่นไงนะเราจะได้ไม่ต้องโดนใบนะครับผมเอาละตอนนี้นะผมถ้าได้บิงโบมาอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยโหสนุกแน่ๆนะฮะเอาวิ่งขึ้นมาฮะตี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 เร็วเหลือเกินนะผม speed การตีตอนนี้อยู่ที่หนึ่งโอ้โห ศูนย์จุดเจ็ด ต่อวินะฮะก็เรียกได้ว่า ศูนย์จุดเจ็ด วิมึงตีได้ทีนึงแล้วนะฮะก็นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ ก็ หนึ่งจุดสี่สองเก้า ทีต่อวินาทีนี่แหละพูดง่ายๆนะเออเร็วไม่เร็วก็ดูตรงนี้แหละนะครับผมเอาละฮะโหแต่ damage ตรงนี้เยอะมากเลยนะสามร้อยหกสิบหกนะฮะแรงนะฮะโอ้อย่าให้ตีเชียวโอ้ถ้าออกดูมาอีกสักชิ้นเก็บ double อีกทีนี่ตีทีนี่ผมว่าไพโลอาจจะตายเลยนะฮะมั้งนะครับผมเอาละฮะแต่ตอนนี้ที่แน่ๆบาร์ทันเตอร์ตายแล้วนะครับผมไอ้เฮียแย่งของกูไอ้สัตว์กินเอ็กไอ้เฮียมึงเอามึงออก Codex แล้วมึงยังจะเอาของกูอีกเหรอแม่ เอาละฮะตอนนี้สวิตเบตฮะงอนฮะงอนฮะกลับบ้านดีกว่ามึงโหมึงแย่งของกูเฮียมันทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ป่ะเออเนี่ยอ่ะซึ่งกินเน็กบอกไม่กลัวแล้วนะฮะเอาตายดิกินเน็กกูตายหรือเปล่าวะเอาคองออกแล้วนะฮะคองคองแม่งเก็บยังไม่ถึงนาทีเลยนะฮะคองออกแล้วนะฮะแล้วโดนไล่ด้วยนะครับผมโอ้ชิบหายแล้วดิเอาละมูลอ๋อมูลมูลตัวปลอมนะฮะไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมไอคอนมันอยู่ใน map วะนะผมมึงเก็บคองมาทำไมกูถามจริงมึงให้พี่สวิตเบรกกูเก็บดิโอ้ยบ้านะฮะสักพักอุ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะทีมเขาก็ สายกาเปิดนะผมจังหวะนี้บิงไป one shot นะลอยไปหนึ่งครับผมสวยงามฮะแคลงนะผมแต่ตอนนี้อะดรีนาลีนเหมือนจะมีปัญหาเขาโอ้โหดำ skill แรงไปไหนเนี่ยนะคราฟ้าแน่นอนอยู่แล้ว patch นี้เอาชิบหายแล้วสวิตเบรกมึงตายซวยเลยนะนั่นไงมึงนั่นแหละเรียบร้อยนะฮะบาแลกผมว่าสามทางแน่ๆมีการโหวต concede นะครับโอ้ ไม่สวยไม่สวยฮะไม่สวยแล้วแบบนี้สามทางแน่ๆนะฮะเอ้ยไม่แน่ครับสิบวิอาจจะมีคนเกิดนะครับสามสิบวิมีคนเกิดอีกคนนึงนะผมก็ตอนนี้ถ้ากินเน็กถ่วงเวลาอะไรได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่นะแต่ทีมเขาเนื้อผมไม่แยกกันดันฮะดันกันทีเดียวไปเลยนะฮะแบบนี้ก็จะดีคือมันได้ชัวร์หนึ่งทางแบบสองทางชัวร์แล้วแต่สามทางไม่แน่นะครับผมตอนนี้ทีมเขาไม่อายนะเอาโดนลากเลือดนะผมโหลากเลือดมึงมันไม่แรงแล้วเพื่อนตอนเนี้ยมึงลากเลือดเขาวิ่งเล่นเป็นสนามเด็กเล่นเลยตอนเนี้ยนะครับผมเอาละฮะบาร์เตอร์ครับผมโดนยกเข้ามาที่แน่ๆตอนนี้โดนไปสองบาแหลกแล้วนะฮะโอ้โหอีกสามพี่มีคนเกิดนะครับผมใครว่ามันคือมูนควีนนั่นเองนะฮะมูนควีนวิ่งมาครับผมหลุดหลุดลูนเฮียอะไรไอสัตว์แม่งวอร์ดไอสัตว์กูพูดผิดไอ้เหี้ยไอ้บ้าเนี่ยผมอ่ะตอนนี้ว่ายังไงฮะอ้าวเรียบร้อยทีมเขาบอกว่าไม่เอาแล้วสามทางอ่ะกูเอ็นแม่งเลยเออนะครับผมเพเปิลฮะมายกตีครับมูนควีนใบใครใบวะอ๋อบัตรบัตรไอ้เหี้ยมูนควีนใบไม่ใช่แล้วนะครับผมเอาแล้วไพโรแมนเซอร์ ulti เข้าไปฮะตบเข้าไปตีเข้าไปเรียบร้อยฮะโดนโคเด็กฉีดหน้าแตกไปฮะแม่ อะไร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  victory อะไรเมื่อกี้เสียงสแมกดาวเหรอวะหรืออะไรวะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะซึ่งจังหวะนี้มี one shot นะแดมเปียก็แดมเปียมึงเก่งขนาดไหนก็อ้าวไอ้เหี้ยรอดวะมึงไม่สไลด์วะผมว่าสไลด์ตายนะหรือมันอาจจะสไลด์แล้วมันไม่ตายมันอาจจะรีบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าเรียบร้อยครับผมได้ kill แดมเปียไปนะครับแล้วก็ไพโรแมนเซอร์ฮะ kill กรีเน็กเราเรียบร้อยไปนะครับผมเอาละตอนนี้มึงเดี๋ยวดิโหมึงอย่าเพิ่งกันเลยมึงไปบวกก่อนไอ้บ้านะฮะแต่ก็ได้อยู่นะครับเอาตายฮะตายเรื่อยๆตายรัวๆนะผมแข็งรอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะตอนนี้บาแลกสองทางยืนพื้นนะครับทีมเขานะครับโดนเจโนซ้ายไปนะครับต้องดันละฮะต้องดันแล้วนะครับผมรองเท้า warp มีต้องใช้แล้วนะฮะซึ่งถามว่าเรามีไหมเราไม่มีเลยนะอะดรีนาลีนมีนะครับแต่อะดรีนาลีนไม่มีชีวิตนะ <laughs> <laughs> มีรองเท้า warp แต่ไม่มีชีวิตนะฮะเออก็ต้องรอเกิดกันหน่อยแหละนะแปดร้อย buyback ไม่ได้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้สุดๆตอนนี้ก็คงได้ barrack ล่างคืนมานะฮะเกมนี้เกมตึงครับเออดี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 นะครับผมอยากกินน้ำแป๊บนึงฮะ
I won't lose to you. I will prove myself.
ไม่ เดี๋ยวได้วิงโบมึงยังไม่ได้เหรอเนี่ยฮะวิงโบวิงโบมึงยังไม่ได้อีกเหรอไอ้เหี้ยมึง buyback มาปะเนี่ยไม่รู้นะฮะแต่โหมึงค้างมาที่ไอ้ไอ้ไอ้งูเนี่ยไอ้งูนี่นานมากแล้วนะนะผมตอนนี้เพเบิลเกิดมาแล้วนะฮะมี ward scout นะครับผมตีวอร์ดก่อนไหมนะฮะไม่ต้องตีหรอกมันคงไม่มีใครมาใบ้มึงได้แล้วล่ะตอนนี้นะฮะผมเพเบิลฮะก็ไม่น่าจะเสี่ยงเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าจะเข้าเอาเอ้ยมันเข้าว่ะเอ้ยมันไม่กลัวด้วยไงโอ้พี่กูมาแล้วฮะจิตใจแน่วแน่ครับผมมาเอ็นเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนไปตี barrack ก่อนไหมเอาเลยครับผมทีมเขามีการกดการบ้านมานะฮะแล้วแดมเปียก็เกิดแล้วด้วยนะผมเพเบิลจะตายหรือเปล่านะฮะแดมเปียมาเลยครับผม barrack อ้าวได้ครับทางที่สองฮะได้อยู่เรียบร้อยเอายังไง ulti เขามีนูนะพี่เออไม่ต้อง ulti แล้วคุณตีสดนี่แหละครับแคลงมาแคลงมาแคลงมีฮะ stun แคลงไปโอ้โหมูลไม่น่ารอดตี barrack แตกสวยงามครับผมหันไป ulti เถอะเพื่อนโอ้โหไม่ต้อง ulti ละฮะพี่เขาเขาเรียกว่าเชโคเด็กฉีดหน้านะครับผมตอนนี้โอ้โหเอาแล้วทีมนู้นตายไปสี่ตัวฮะโอ้จบเกมแล้วครับอันนี้สามทางชัวร์ๆแน่ๆนะครับผมมีการ buyback ครับทางด้านของมูนควีนนะฮะเมื่อกี้นี่ภาคมัวภาคผิดกันเลยทีเดียวนะฮะเอาแล้วผมเอาไพโลวตันว่าวนะผมปั่นถูกจังหวะสวยงามมาแต่ก็ไม่ได้นะครับผมตอนนี้ฮะเรื่องบ้านต้องมาก่อนนะฮะอ่าเรื่องรถนี่ค่อยผ่อนทีหลังนะฮะไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะครับผมเอาฮะตอนนี้สวิตเบดครับคุมเชิงไว้ก่อนนะฮะ ตีเลือดจะเด้งก็เด้งไปป้อมเนี่ยเอ้ยไม่เด้งว่ะอ้าวถือว่าเป็นโชคร้ายของมึงแล้วนะ <laughs> เลือดป้อมไม่เด้งนะเว้ยรอบนี้เรียบร้อยฮะเป็น mega creep ชัวร์ๆนะฮะมีการโหมด concede นะครับผมทางด้านของทีมนู้นนะครับโอ้เป็นเกมที่พลิกกลับมาได้อย่างสวยงามจริงๆนะเพราะช็อตออเมื่อกี้ช็อตเดียวจริงๆนะฮะทำให้โอ้โห เปลี่ยนเลยนะฮะหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะครับผมตอนนี้ฮะทีมเราเนี่ยผมว่าชนะแล้วล่ะไม่น่าจะแพ้ละนะฮะแล้วคือทีมเราก็อยู่กันแทบจะครบนะฮะทีมนู้นต้องลอยประมาณ สิบยี่สิบวินะผมถ้าเราเร่งแบบเนี่ยถ้าถ้าถ้าไอ้สวิตเบดมันมาตีไอ้บ้านเนี่ยนะผมไปนั่งตีบ้านนู้นเนี่ยก็น่าจะแตกกันนานแล้วล่ะฮะเอาตอนนี้ก็ผมยกฮะยกใครไม่รู้แต่ตอนนี้ไล่แล้วอะแพ้ก็แพ้แต่กูไล่อะทำไมอะโดน stun ไปหนึ่งทีครับผมเอาโดน one shot ไปในมือไม่น่ารอดสวิตเบดขอลาดได้ไหมได้นะฮะลาดไม่ทันนะผมอะดรีนาลีนฮะร้องไห้เอาชิบหายแล้วไงสวิปกูไม่น่ารอดแล้วฮะโอ้ยยังรอดโอ้ยไม่รอดแล้วนะครับผมนี่ไงเออใคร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 บอก rik ดูถูกโคเด็กกูเหรอกินเอกบอกไอสัตว์โคเด็กนี่เรียกได้ว่าของคู่บ้านคู่เมืองนะฮะพ่อทุกสถาบันตอนนี้เดมเปียบอกว่าฆ่าได้อย่าไม่ได้ครับดันกันอย่างเดียวตอนนี้สเกลสับไปหนึ่งทีตอนนี้ไม่สนใจแล้วเดี๋ยวสนใจหน่อยเออบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านจะแตกแล้วพี่น้องนะฮะโอ้ทีมนู้นบอกว่าซีดเลยนะฮะไอ้เหี้ยตอนแรกจะชนะแล้วแม่งมันก็คอนแล้วแต่มันไม่คอนสักทีนะผมทีมนู้นเขาเลยได้ว่าทีมเราเนี่ยเราแบบใจกล้าไงแบบว่าสู้เนี่ยเห็นไหมฮะ บาแลกจะแพ้อยู่แล้วนะครับแต่ก็พลิกได้เห็นไหมเออฮอนมันเป็นอย่างนี้เว้ยเพื่อนๆนะแต่บางทีบางช็อตเนี่ยบางทีแบบโดน genocide บางทีแบบเฮ้ยรู้เลยเหี้ยแพ้จริงๆนะฮะก็อย่างเช่นช็อตเมื่อกี้อะช็อตล่างนะฮะผมมันแพ้มันตายหมดนี่ก็คือแบบรู้ละไอ้เหี้ยแพ้ละนะฮะจบละมึงพลิกยากนะฮะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แต่ก็แล้วแต่ว่าทีมนู้นจะหาจังหวะกลับมาพลิกได้หรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่าโคตรยากนะฮะชิบหายจริงๆถ้าถ้าได้นี่คือ top five เลยอะนะฮะ อืมเอ้ยแต่มันก็มีกันบ่อยนะแบบนี้นะครับสามทางแล้วเนี่ยสามทางต่อสองทางนะฮะก็พลิกกลับมาชนะอย่างเงี้ยมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสเกลฮะเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับผมที่เลนกลางเรียบร้อยไปฮะโดนลากเลือดไปนะครับโอ้โหทีมเรานี่โคเด็กกันสองคนนี่บอกเลยว่าตายหาจริงฮะมีการขำไปหนึ่งดอกนะครับผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เดมเปียก็อยู่เงาเงาฮะแยกล่างตีนี่ถามว่าตีเข้าหรือเปล่านะมุนควีนนะแม่ เอาว่าตอนนี้ครับผมจะเอายังไงพี่พี่ทาวามั่งโอ้ทาวาไม่มีตังค์ด้วยเนี่ยขายวิงโบซื้อทาวาดีกว่าไหมเพื่อน <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะผมมาละตอนนี้ผมน่าจะเป็นไฟสุดท้ายแล้วนะครับเอาบัตรบัตรบัตรเฮ้ยบัตรบัตรไม่ไหวแล้วบัตรตายฮะอ้าว โอ้แดมตีเร็วมากเลยแดมมึงออกอะไรมาวะเนี่ยเฮียวิงโบไอสัตว์โหแดมนี่สายเวทชัดๆนะฮะออกเป็น spell charge ด้วยนะฮะเอาเลยครับผมโดน one shot อ้าว one shot ไม่ได้มึงอ้าวอ้าวเกือบตายฮะโอ้เปเปิลครับผม stun สวยอู้ไม่ตาย รถเป็ดแม่เสียดายฮะ แม่ผมอยากจะเห็นทีมนู้นพลิกกลับมาชนะจังเลยโหจะเป็นเกมในดวงใจผมเลยเนี่ยเกมเนี้ยนะผมเอาแล้วฮะทีมตายครับผมโหแต่บ้านไม่ไหวแล้วฮะ
Armies fail before me. Was that satisfactory?
เนี่ยจริงๆนะซูเบตมึงวิ่งไปปั่นตีบ้านกดบล็อกปั่นตีบ้านเนี่ยผมว่าบ้านมันก็แตกแล้วนะฮะเนี่ยตอนนี้เลือดก็จะหมดหลอดแล้วฮะบ้านนะผมก็ถือว่าจบเกมไปนะครับก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะผมหลายๆคนบอกว่าไอ้เฮียมึงสุ่มไปดูกี่คนก็แพ้นะฮะนี่ชนะแล้วเข้าใจไหมเขาเรียกว่าเป็นการสุ่มอย่างแท้จริงนะฮะคือผมก็ไม่รู้หรอกแม่งจะแพ้จะชนะผมก็สุ่มเข้ามาดูนี่แหละนะผมโอเคก็เป็นว่าคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม